สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ map แบบ map โล่งนะครับแบบ no mod นะครับในเกม minecraft นะครับผม ก็อย่างแรกให้เรากดไปที่ play ก่อนครับ กดเลยแล้วก็กดตรง create new ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกนะ สร้าง map ใหม่อะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ create new world แล้วก็ตั้งชื่อ map อะไรของเราไปนะครับผม ผมตั้งเป็น
เราก็ได้ห้าร้อยเลย
อะไรดี รอรอรอแล้วกัน
บัตรบัตรบัตรการ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็ให้เราปรับเป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับ
ไม่มีใครได้แหม่มมีเล็กมีแต่นึกมีแต่ขาว
นี่ แล้วก็ตรงความระดับความยากความอะไรก็ปรับเป็นอะไรเนี่ย มันเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวรอรอบหลังก็เปิดใหม่
Crazy Full เหรอ อ่ะเดี๋ยว
ถ้าตาทำนะแม่นะ
Full
มันอยากทำบอกไปไม่ได้
แล้วก็ number นี่ก็ไม่ต้องปรับเลยครับแล้วก็
บอกยังไม่รู้วันมัน มันได้แต่
word อะไร type เหรอ
มันไปได้แต่บอก
ก็ปรับเป็น ตอนแรกมันจะเป็น infinity แล้วก็ปรับเป็น flat อันนี้ก็เขียนเลขไปเขียนไป
แรกๆกันบอกมันไม่ไปมันบอก
เก้าเก้าเก้าสามตัว
มันบอกว่ายินหนิงไม่ให้ทำ
นี่ก็แค่นี้ครับ แล้วก็กดไปตรงนี้ครับ กดเริ่มเลย
มันให้มันทำมันก็เลยไม่ทำมันก็เลยไม่เอามา
นี่เดี๋ยวดูครับว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
เอาให้เอาไปเถอะ
ดูเลย
มันรวยกว่าเรามันยังกลับเอาหมดนะ
นี่ครับ โอ้โห โล่งนะครับ นี่ดูครับ โอ้โห ดูดิครับ โล่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำได้แล้วผมนี่ เนี่ยทำโล่งเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลดเกม minecraft นะครับผม เกม minecraft แบบที่มันเสียเงินอะ แบบไม่ต้องเสียเงินเลยครับ แค่มีลิงก์แล้วก็โหลดครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผมน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ โอเค เอาละครับวันนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ